ฮัลโหล กลับมาเจอกับติวเตอร์พลอยอีกครั้งนะคะกับรายการมาแร๊ง...กับBANGKOKLAW ใน อี พี ที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นฎีกาจากคำบรรยายเล่มเดิมค่ะ คือเล่มที่ สิบห้า นะคะ เป็นบทบันที่น่าสนใจมาก เป็นฎีกาในส่วนการจำนองค่ะ ซึ่งการจำนองจะเป็นข้อสอบในกฎหมายแพ่งข้อที่ ห้า ค่ะนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหาฎีกา เรามาดูหลักกฎหมายที่เกี่ยวกับการจำนองกันก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะติวเตอร์ขอกระซิบนิดนึงว่าสำหรับท่านไหนที่กำลังเตรียมสอบขาแพ่งนะคะ แล้วกำลังกังวลเพราะว่ามาตรามันเยอะท่องไม่ทันนะคะติวเตอร์มีเทคนิคมาฝากเล็กๆน้อยๆเพราะสมัยติวเตอร์เนี่ยก็ท่องมาตราไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่าตัวบทมันเยอะเยอะแยะไปหมดเลยจะออกอะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหมวิธีของติวเตอร์นะไม่ท่องทุกคำนะไม่ท่องทุกตัวอักษร แต่จะจำเป็นหลักและก็ไล่เป็น step step เอาไว้ และจำเลขมาตราเอาเลขมาตรากับหลักกฎหมายไปอวดค่ะนะคะเราเราก็จะทำให้เราเนี่ยเขียนข้อต่อข้อสอบออกมาได้สละสลวยนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าหลักกฎหมายเนี่ยติวเตอร์แนะนำวิธีการจำได้ แต่ถ้าเป็นฎีกาที่น่าสนใจนะคะ มาเจอกับพวกเราได้ในคอร์สสรุปเลย ในส่วนนี้นะข้อของจำนองเนี่ยติวเตอร์นีน่ารับผิดชอบนะคะ ซึ่งติวเตอร์นีน่าเก่งตรงมาตลอดเลยนะคะอยากให้มาเจอกันโอเคนะอ่ะในวันนี้เราดูฎีกาของเราดีกว่าอ่ะในส่วนของการจำนองนะคะ หลักกฎหมายค่ะนะคะแน่นอนว่าการจำนองนะมันคือการเอาทรัพย์สินมาประกันการชำระหนี้ถูกต้องไหมถ้าพูดง่ายๆเลยคือโดยหลักเนี่ยพอมันมีหนี้ประธานเกิดขึ้นหนี้อะไรก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าข้อสอบมันจะชอบออกเป็นหนี้เงินใช่ไหมอ่ะกติเตอร์กติต่างว่าเป็นหนี้กู้ยืมเงินก็แล้วกันเนี่ยค่ะสมมุติว่าตัวลูกหนี้ไปกู้ยืมเงินเจ้าหนี้ แน่นอนว่าตัวเจ้าหนี้เนี่ยมันมีสิทธิ์บังคับชำระหนี้เอากับตัวลูกหนี้เอากับทรัพย์สินของลูกหนี้ได้เฮ้ยแล้วถ้าลูกหนี้มันไม่มีทรัพย์สินแล้วต้องลำบากไปตามหาคุณมีทรัพย์สินอะไรมาเป็นประกันไหมอ่ะไปหาทรัพย์สินมาเป็นประกันหน่อยและอันที่แน่นอนที่สุดทรัพย์สินที่เป็นประกันที่สุดมันคือที่ดินใช่ไหมเพราะมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันเป็นทรัพย์ทางทะเบียนหาก็ง่าย นะคะซึ่งถ้าเกิดจะเอาตัวที่ดินมาเป็นหลักประกันนะคะเอามาให้มีผลตามกฎหมายมันคือการเอามาจำนองค่ะเอามาจำนองเพื่อเป็นประกันหนี้ประธานซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ตัวหนี้ประธานซึ่งเป็นหนี้เงินกู้เนี่ยคุณไม่มีปัญญาใช้นะไม่เป็นไรเรามีทรัพย์สินที่ดินที่คุณเอามาจำนองไว้เดี๋ยวเราจะไปบังคับกับอีอันนั้นนั่นแหละคือการจำนองนะถ้าพูดกันง่ายๆนะคะภาษาชาวบ้าน แต่ถ้าเป็นหลักกฎหมายค่ะเราก็ต้องบอกว่าการจำนองมันคืออะไรคะการจำนองค่ะคือการเอาทรัพย์สินนะคะตราไว้เป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สินนะติวเตอร์เอาความหมายนี้มาจากไหนมันอยู่ที่มาตราเจ็ดศูนย์สองวรรคที่หนึ่งค่ะ นะดังนั้นนะคะการเอาทรัพย์มาประกันเอามาจำนองชำระหนี้ทรัพย์สินนั้นมันต้องเป็นทรัพย์ที่จำนองได้แล้วทรัพย์อะไรที่จำนองได้อยู่ในมาตราเจ็ดศูนย์สามค่ะ มาตราเจ็ดศูนย์สามเขาบอกเลยว่าทรัพย์ไหนเอามาจำนองได้บ้างซึ่งโดยปกตินะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะและสังหาชนิดพิเศษนะคะก็จะกำหนดเอาไว้เลยแต่ส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะเป็นที่ดินทั้งนั้นแหละนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าทรัพย์สินที่จะเอามาจำนองมันคือการเอามาตราไว้เป็นประกันคำว่าตราสังเกตไหมคะเอามาตราไว้เป็นประกันตราในที่นี้ มันมีความหมายไหมถ้าเราไปดูที่มาตราเจ็ดหนึ่งสี่เขาบอกว่าการจำนองมันต้องจดทะเบียน เนี่ยคือกลุ่มนะคะที่บอกความหมายของการจำนองนะคือการเอาทรัพย์สินที่จำนองได้ตามมาตราเจ็ดศูนย์สามมาจดทะเบียนจำนองประกันการชำระหนี้โดยไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สิน โอเคนะนี่คือความหมายของการจำนอง ทีนี้เรารู้แล้วการจำนองคืออะไรแล้วใคร ที่จะเป็นผู้จำนองได้บ้างใครที่จะเอาทรัพย์มาจำนองได้บ้างใครก็ได้ค่ะขออย่างเดียวคือคนที่เอามาจำนองเนี่ยต้องเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นคุณต้องเป็นเจ้าของเอามาจำนอง ดังนั้นนะคะตัวทรัพย์ที่เอามาจำนองจะเป็นตัวของลูกหนี้เองก็ได้ลูกหนี้เป็นผู้จำนองเองก็ได้นะคะซึ่งความรับผิดเนี่ยจะอยู่ในมาตราเจ็ดสามสามพอดีลูกหนี้ก็มีที่ดินนะนะก็เอาที่ดินตัวเองมาจดทะเบียนจำนองเพราะตัวเองเป็นเจ้าของก็จำนองได้นะคะ หรือตัวบุคคลอื่นนะคะจะเอาทรัพย์ของตัวเองมาจำนองเป็นประกันหนี้ไว้ให้ก็ได้นะคะดังนั้นกรณีนี้ผู้จำนองไม่ใช่ลูกหนี้นะคะเป็นบุคคลภายนอกแต่เขาเอามาจำนองได้เพราะเขาเป็นเจ้าของ ทีนี้เมื่อเขาไม่ใช่ลูกหนี้ชั้นต้นนะเขาเป็นแค่คนที่เอาทรัพย์มาจำนองความรับผิดของเขานะก็จะไม่เหมือนลูกหนี้เนี่ยความรับผิดเขาจะอยู่ในมาตราเจ็ดสองเจ็ดทับหนึ่ง โอเคนะว่าเขารับผิดเท่าไหร่นะคะนี่คือลักษณะที่สองของการจำนอง ทีนี้เมื่อการจำนองเนี่ยมันแค่เอามาตราไว้เป็นประกันการชำระหนี้โดยไม่ส่งมอบทรัพย์สินเนี่ยแค่ไปจดทะเบียนการจำนองไว้ ดังนั้นในกรณีนี้ตัวผู้จำนองเขาก็ยังเป็นเจ้าของอยู่นะคะดังนั้นเขามีสิทธิ์จำหน่ายทรัพย์ของเขาได้แม้ว่าทรัพย์นั้นมันจะมีการเอาไปจำนองมันก็ยังเป็นของของเขาอยู่เขาก็มีสิทธิ์เอาไปจำหน่ายจ่ายโอนได้ตามหลักเจ้าของกรรมสิทธิ์ เขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แค่ที่ดินมันเอาไปตราประกันไว้เป็นการชำระหนี้ประกันชำระหนี้เฉยๆนะคะก็ก็เท่ากับว่าเมื่อจำหน่ายได้ อ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วตัวเจ้าหนี้จำนองจะทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะเพราะตัวผู้รับจำนองนะคะก็คือเจ้าหนี้เนี่ยเราจะเรียกในมุมของการจำนองเราจะเรียกเขาว่าผู้รับจำนอง ผู้รับจำนองเนี่ยเขาชอบที่จะได้รับชำระหนี้เอาจากทรัพย์จำนองก่อนเจ้าหนี้อื่น โดยไม่สนว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์นั้นจะโอนไปยังบุคคลภายนอกแล้วหรือเปล่า ตามมาตราเจ็ดศูนย์สองวรรคที่สอง เห็นไหมคะอยากโอนโอนเลยเพราะยังไงฉันก็ยังมีสิทธิ์เหนือทรัพย์จำนองนั้นอยู่ ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเมื่อมีการโอนไปเราจะเห็นได้ว่าโอเคถ้าตัวผู้จำนองเนี่ยเขาเป็นคนเอามาทำสัญญากับตัวผู้รับจำนองโดยตรงมันไม่มีปัญหาเพราะเขามีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วมีนิติสัมพันธ์กันตามที่เขาตกลงกันถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดว่าตัวทรัพย์จำนองเนี่ยมันมีการโอนออกไปให้บุคคลภายนอกแล้วบุคคลภายนอกก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์ไม่เคยรู้จักอะไรกับอีเจ้าหนี้จำนองนี้เลยประเด็นคือเจ้าหนี้จำนองอ่ะ จะไปตามบังคับเอากับทรัพย์นั้นจากบุคคลภายนอกได้ไหมอ่ะเขาไม่มีนิติสัมพันธ์กัน ก็นั่นไงมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีบทบัญญัติในหมวดของผู้รับโอนทรัพย์จำนองเพิ่มขึ้นมาเพราะเขาไม่ได้มีความตกลงเขาไม่ได้มารู้จักกับเจ้าหนี้จำนองเขาแค่รับโอนทรัพย์มาแล้วทรัพย์นั้นมันติดจำนองไว้เฉยๆนะคะเลยต้องกำหนดหมวดของผู้รับโอนทรัพย์จำนองขึ้นมา เพื่อให้เขามีนิติสัมพันธ์กับเจ้าหนี้ผู้รับจำนอง นะเพราะตัวผู้รับจำนองเขาตามไปบังคับเอากับบุคคลภายนอกได้เพราะเขามีสิทธิ์เหนือทรัพย์เขาไม่สนว่าจะไปให้ใครหน้าไหนแต่อีทรัพย์นั้นอยู่ที่ใครเขาตามไปบังคับได้โอเคนะซึ่งฎีกาวันนี้นะคะเราจะพูดถึงส่วนของผู้รับโอนทรัพย์จำนอง เมื่อมันมีการโอนไปให้บุคคลอื่นแล้วอะนะจะตามไปบังคับอย่างไรนะคะแน่นอนว่า ตอนนี้เนี่ยค่ะสถานะที่เราจะพูดถึงคือผู้รับจำนองอ่าก็คือเจ้าหนี้จำนองบนทรัพย์นี่แหละกับผู้รับโอนทรัพย์จำนองที่รับโอนทรัพย์ติดจำนองไป ถ้าตัวผู้รับจำนองคือเขามีสิทธิ์บังคับเอากับทรัพย์จำนองอยู่แล้ว พอมันจะโอนไปยังบุคคลภายนอกเขาอยากจะบังคับจำนองเขาทำยังไงคะนะคะในมาตราเจ็ดสามห้าบอกเอาไว้เลยค่ะว่าเจ้าหนี้จำนองก็ตามไปบังคับจำนองได้ไง แต่วิธีการนะคะเจ้าหนี้จำนองต้องบอกกล่าวล่วงหน้าไม่น้อยกว่าหกสิบวันค่ะบอกกล่าวให้นำเงินมาชำระหนี้ถ้าไม่ชำระหนี้จะบังคับจำนองให้เวลาเขาไม่น้อยกว่าหกสิบวัน ทีนี้บอกไปยังผู้รับโอนทรัพย์จำนอง ตัวผู้รับโอนทรัพย์จำนองเมื่อได้หนังสือบอกกล่าวแล้ว เขาต้องรีบทำการไถ่ถอนภายใน หกสิบ วันนับแต่เวลาที่ได้รับคำบอกกล่าวนะตามมาตรา เจ็ดสามเจ็ด ซึ่งถ้าเขาเพิกเฉยไม่ไปไถ่ถอนนะคะตัวผู้รับจำนองก็สามารถฟ้องบังคับจำนองเอากับทรัพย์นี้ได้เลย นะคะ ทีนี้กรณีนี้มันเป็นกรณีที่ผู้รับจำนองเขาอยากจะบังคับ แต่ถ้าเขาไม่อยากบังคับเขาอยู่เฉยๆก็ได้ทรัพย์มันก็ติดจำนองอยู่ไปแบบนั้นจะโอนไปอีกกี่คนอีกกี่ร้อยคนนะโอนไปถึงไหนต่อไหนเขาก็ยังเป็นเจ้าหนี้ติดอยู่กับทรัพย์นั้นอยู่ทำไมมันถึงติดก็มันตราไว้ไงมันจดทะเบียนไว้ไงนะคะทีนี้ก็เป็นสิทธิ์ของตัวเจ้าหนี้จำนองว่าเขาจะเลือกบังคับเลยหรือว่ายังไม่บังคับก็ได้ปล่อยเอาไว้ก็ได้นะทีนี้ประเด็นถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกที่จะบังคับก็ปล่อยให้มันติดจำนองอยู่แบบนั้นในด้านฝั่งของผู้รับโอนทรัพย์จำนองใครจะสบายใจถ้าที่ดินตัวเองติดจำนองอยู่ก็มีสิทธิ์นะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไถ่ถอนจำนองได้โดยเสนอการรับใช้เงินไปยังผู้รับจำนองว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินเพื่อไถ่ถอนจำนองให้อ่ะก็สามารถมีคำเสนอขอไถ่ถอนจำนองได้นี่คือในมุมฝั่งของผู้รับโอนทรัพย์จำนองถ้าอยากจะไถ่เองนะคะแต่วันนี้เราจะพูดถึงการที่ผู้รับจำนองฟ้องบังคับจำนองกับผู้รับโอนทรัพย์ค่ะคันแล้วอยากบังคับแล้วอยากได้เงินคืนแล้วนะคะข้อเท็จจริงจากฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ทับสองห้าหกหก ค่ะ รูปเรื่องเนี่ยถ้าเจอฎีกาในบทบันมันอาจจะยาวสักนิดนึงแต่ติวเตอร์สรุปให้เลยว่าตัวโจทก์เป็นใครคะโจทก์เนี่ยเขารับโอนสิทธิเรียกร้องตามสัญญากู้และสัญญาจำนองมาจากธนาคารค่ะเนี่ยซึ่งไอ้สัญญากู้เนี้ยมีออ่างเป็นผู้กู้ ไอ้สัญญาจำนองที่ประกันเงินกู้นี้ไว้เนี่ยสอสลาเป็นผู้จำนองไว้นะซึ่งจริงๆตอนแรกธนาคารเขาเป็นเจ้าหนี้นะคะเป็นเจ้าหนี้จำนองนะคะแล้วเขาก็โอนสิทธิ์ในการบังคับชำระหนี้ที่เขามีสิทธิ์ในการเรียกร้องที่เขามีไปให้โจทก์เมื่อโจทก์ได้รับโอนสิทธิเรียกร้องแล้วโจทก์ก็สามารถมาบังคับชำระหนี้ เอากับลูกหนี้ได้ โอเคนะนี่คือเรื่องหลักการโอนสิทธิเรียกร้องก็ปกติไม่มีประเด็นตรงนี้เท่ากับว่าโจทก์มาใช้สิทธิ์ของธนาคารในการบังคับชำระหนี้นะคะ ทีนี้โจทก์เมื่อรับเอ่อรับโอนสิทธิเรียกร้องนี้มาแล้วโจทก์ก็ทำการฟ้องออ่างและสศลาต่อศาลค่ะนะคะเพราะถือว่าตอนนี้เขาสามารถไปบังคับกับออ่างกับสศลาได้แล้วนะคะฟ้องต่อศาลบังคับตามสัญญากู้และสัญญาจำนอง เมื่อฟ้องคดีแล้วนะคะศาลก็พิพากษาบังคับจำนองให้ค่ะก็พิพากษาให้ชำระหนี้แล้วก็ให้ทำการบังคับจำนองได้ก็คือให้โจทก์เขาชนะนั่นแหละ ทีนี้ประเด็นคือพอโจทก์เขาจะไปบังคับเอาทรัพย์จำนองเพื่อขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาชำระหนี้ปรากฏว่าตอนจะไปยึดเพื่อขายกลายเป็นว่าไอ้ที่ดินที่จะไปยึดที่ดินที่ติดจำนองเนี่ยนะคะ มันมีการถูกเจ้าหนี้ในคดีอื่นยึดเพื่อขายทอดตลาดเหมือนกัน นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะตัวโจทก์ซึ่งอยู่ในฐานะผู้รับโอนสิทธิ์ของผู้รับจำนองคือตอนนี้เขาฐานะเขาก็คือผู้รับจำนองนั่นแหละเพราะเขารับโอนสิทธิ์มา เขาก็จะทำยังไงได้ล่ะทำยังไงดีล่ะก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงสุดท้ายจำนองมันก็ติดไปกับทรัพย์นั้นอยู่แล้วอ่าต่อให้ยึดเพื่อไปขายจำนองมันก็ติดอยู่กับทรัพย์ ประเด็นคือจำเลยค่ะจำเลยเป็นใครจำเลยเนี่ยแหละเป็นคนไปซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดในคดีอื่นซึ่งการซื้อมาเนี่ยซื้อโดยติดจำนอง แล้วการซื้อน่ะจำเลยเขาก็ชำระราคาครบถ้วนแล้วนะคะเหลือแค่ขั้นตอนทางทะเบียนคือยังไม่ได้จดทะเบียนโอนแต่จ่ายเงินกับกรมบังคับคดีเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้โอน ดังนั้นตัวโจทก์เขาก็คันและเขาอยากจะตามไปบังคับเอากับที่ดินนี้ โจทก์เขาก็เลยมีหนังสือบอกกล่าวแจ้งไปหาจำเลยผู้ที่ซื้อทรัพย์ติดจำนองไปนั่นแหละให้ชำระหนี้และไถ่ถอนจำนองค่ะตัวจำเลยเนี่ยเพิกเฉยนะคะเมื่อตัวจำเลยเพิกเฉยค่ะโจทก์ก็ทำการฟ้องบังคับจำนองพร้อมเรียกดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองเลย นะฟ้องบังคับกับจำเลย ในที่นี้จำเลยก็บอกว่าใช่เขาเป็นคนซื้อที่ดินมาจากการขายทอดก็จริงนะที่ดินติดจำนองไม่เถียงเพราะมันจดทะเบียนอยู่แต่เขายังไม่ได้จดทะเบียนรับโอนเลย เขายังไม่ใช่ผู้รับโอนทรัพย์จำนองแบบเต็มรูปแบบนี่คือสิ่งที่เขาสู้เขาบอกว่ามันยังมาฟ้องเขาไม่ได้เขายังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโจทก์เขายังไม่ได้รับโอนมานะคะประเด็นคือการที่จำเลยยังไม่ได้จดทะเบียนรับโอนเนี่ยถือว่าจำเลยเป็นผู้รับโอนทรัพย์จำนองแล้วหรือยังคะ เรื่องนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยนะคะว่าจำเลยเป็นผู้ซื้อที่ดินจากการขายทอดตลาดโดยติดจำนองจ่ายเงินครบแล้วเหลือเพียงขั้นตอนการจดทะเบียนเท่านั้น และเรื่องนี้การที่จำเลยซื้อจากการขายทอดก็ไม่ปรากฏว่าการขายในครั้งนั้นถูกเพิกถอน เท่ากับว่าตัวผู้จำนองเดิมไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์จำนองอีกต่อไป นะคะเพราะถูกขายแล้ว อ้าวแล้วใครมีสิทธิ์ล่ะก็จำเลยไงจำเลยได้สิทธิ์ในทรัพย์นั้นที่ซื้อโดยสมบูรณ์แล้วแม้จะยังไม่ได้จดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ก็ตาม ดังนั้นถือว่าจำเลยเป็นผู้รับโอนทรัพย์จำนองจำเลยจึงมีนิติสัมพันธ์กับโจทก์ค่ะมีสิทธิและหน้าที่ตามหมวดในส่วนของผู้รับโอนทรัพย์จำนองดังนั้นโจทก์มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนอง โดยบังคับจำนองเอาแก่ผู้รับโอนทรัพย์สินที่ติดจำนองนั้นตามมาตรา เจ็ด สามสิบห้า โอเคนะดังนั้นประเด็นนี้เท่าเราก็กำลังจะบอกว่าจำเลยซื้อที่ดินจากการขายทอดจ่ายเงินครบแล้วแต่ยังไม่จดทะเบียนโอนก็ถือว่าเป็นผู้รับโอนทรัพย์จำนองแล้วอ่านี่คือประเด็นแรก ประเด็นถัดมานะคะการจะฟ้องตัวโจทก์ก็มีหนังสือบอกกล่าวบังคับจำนองแล้ว บอกโดยชอบแล้วจำเลยเพิกเฉยค่ะโจทก์จึงมีสิทธิ์ฟ้องบังคับจำนองแก่จำเลยได้ อ่า ทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งโอเคมีอำนาจฟ้องบังคับจำนองมันมีส่วนก็คือส่วนดอกเบี้ย เฮ้ยเขาเป็นผู้รับโอนทรัพย์จำนองแล้วทำไมเขาต้องไปเสียดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองด้วยก็เขาไม่ได้ทำสัญญาจำนองอ่าประเด็นคือตัวจำเลยเนี่ยต้องรับผิดชำระดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองหรือไม่ ทีนี้พอเรามาดูโจทก์เนี่ยเขาเป็นผู้รับจำนองเขาก็มีสิทธิ์บังคับกับทรัพย์จำนองซึ่งตัวทรัพย์จำนองนะคะมาตราเจ็ดหนึ่งห้าอนุหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัวทรัพย์จำนองเนี่ยมันเป็นประกันหนี้ เป็นประกันการชำระหนี้ และรวมถึงค่าอุปกรณ์ด้วย ซึ่งค่าอุปกรณ์ในที่นี้ ตามอนุหนึ่งของในเจ็ดหนึ่งห้าคือดอกเบี้ยค่ะ และดอกเบี้ยมันหมายถึงอะไรดอกเบี้ยในที่นี้หมายถึงดอกเบี้ยของต้นเงิน และอัตราดอกเบี้ยที่ตกลงกันไว้ตามสัญญาจำนองค่ะ ดังนั้นนะคะเรื่องนี้ตัวจำเลยเป็นผู้รับโอนทรัพย์ติดจำนองควรทราบภาระหนี้จำนองมาตั้งแต่ต้นดังนั้นจำเลยจึงต้องชำระหนี้พร้อมด้วยอุปกรณ์คือดอกเบี้ยของต้นเงินตามสัญญาจำนอง นะคะตามมาตราเจ็ดหนึ่งห้าประกอบมาตราเจ็ดสามแปด ดังนั้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะต้นเงินเท่าไหร่ดอกเบี้ยตามสัญญาจำนองเท่าไหร่ก็ไปดูค่ะว่าอีผู้จำนองตามสัญญาจำนองเดิมเนี่ยมันกำหนดไว้อย่างไรนะเมื่อศาลมีคำพิพากษาให้ตัวผู้จำนองคนเดิมเจ้าของเดิมรับผิดอย่างไรนะคะจำเลยก็จะต้องรับผิดตามนั้นแต่จะไม่จะรับผิดไม่เกินกว่าภาริภาระหนี้จำนอง นะคะเขาก็รับผิดไม่เกินภาระหนี้นะคะโอเคนะนี่ก็คือประเด็นในส่วนของการจำนองซึ่งเป็นฎีกาที่น่าสนใจนะคะถ้าอยากจุใจกว่านี้อยากได้แบบเยอะๆกว่านี้นะคะแต่ไม่เยอะมากนะเพราะว่าในคอร์สสรุปของเรานะคะจำกัดเวลาติวสองชั่วโมงต่อหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะรับรองว่าท่านจะมีเวลาดูมันเป็นสรุปที่สรุปจริงๆนะคะคัดมาแล้วเน้นๆนะคะเราจะเจอกันได้ในคอร์สสรุปในขาแพ่งโอเคนะสำหรับท่านที่เตรียมสอบขาอาญาก็สมัครเข้ามาได้เลยค่ะอาญาดูได้แล้วนะคะแต่สำหรับขาแพ่งนะคะจะลงคลิปก่อนสอบสิบวันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันได้ในคอร์สนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ